รักคิดถึงห่วงใย I love you นั่นนั่นนะจ๊ะ เรามาชมการทำงานของเทศบาลตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้นะได้ออกทำการตัดกิ่งไม้ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับบ้านเรือนประชาชน ในเขตของเทศบาลตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการและจังหวัดสมุทรปราการ นั่นนั่นนะจ๊ะ ไปชมการทำงานกันนั่นนั่นนะจ๊ะ ขณะนี้เทศบาลตำบลบางเมือง กำลังนำเจ้าหน้าที่ มาตัดกิ่งไม้ เพื่อเป็นการ ดูแล สถานที่ของพี่น้องประชาชนในเขตตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการนั่นนั่นนะจ๊ะ
หน้ากากผ้าเว้นระยะห่าง อย่าใช้ชีวิตประมาท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า กระทรวงสาธารณสุขอยากให้ชาวไทยรักรู้รีบรู้เพื่อพี่น้องเรา สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิดสิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคตาโรคอาหิวาเขาผ่านมาแล้วเรา รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศขอตตรสนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิดสิบเก้า คุณหมอทำงานทางด่วน ผู้ใหญ่ทำงานร่วมกันตรวจให้เรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยเรา ประเทศปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคน
ไม้ท่อนใหญ่
สู้โควิดสิบเก้า
ตอนนี้ ตัดขาดเรียบร้อย เจ้าหน้าที่นะหัวหน้าได้บอกว่าตรงนี้เป็นสถานที่ นำกิ่งไม้ลงได้ยากเพราะว่ามีที่นำกิ่งไม้ลงได้ที่เดียว นะ อย่างขนาด เห็นขณะการทำงานนะเป็นแบบนี้ครับ
ชาวไทย
ต้องตัดกิ่งไม้จากต้นไม้แล้วต้อง นำยกนะครับ ยกมาหาสถานที่นำกิ่งไม้ลง นะถ้าเป็นแบบนี้ หัวหน้าบอกว่า จะทำงานได้ช้า
ทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิดสิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ ผู้ใหญ่กำนันร่วมกันตรวจช่วยเรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมแรงกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า
นี่ได้ต่อ ต้องมีการขยับรถ เพราะว่ามีพื้นที่ในการตัดกิ่งไม้น้อย นี่ทำให้เสียเวลา ในการทำงาน
แล้ว
เพราะว่าพื้นที่ในการทำงานมีน้อย ต้องขยับรถ
หมออยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา พวกเราขออยู่บ้านเพื่อหมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ ล้างมือก่อนสิ่งของของเรา หน้ากากอนามัยใส่ต้องเข้า เตือนตัวเราเตือนกันทันข่าวชาวไทยทั่วถึงเตือนโควิดสิบเก้า โรคร้ายเป็นภัยที่น่ากลัวป้องกันตัวให้ดีๆพวกเรา หน้ากากผ้ามีแต่หน้าอย่าขาดอย่าใช้ชีวิตประมาท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า กระทรวงสาธารณสุขอยากให้ชาวไทยไร้ทุกข์รีบรุกช่วยพี่น้องเรา สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิดสิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคซาโรคอาหิวาก็ผ่านมาแล้วเรา
ขณะนี้เป็นกิ่งไม้ต้นจามจุรี
รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศ อตตร
หรือว่าต้นชำฉา
สนทุกเขต
ชำฉาชำฉา
จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิดสิบเก้า
เป็นกิ่งที่สูง สูงที่สุด
คุณหมอทหารตำรวจ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางเมือง
ตรวจช่วยเรา
ได้มัดเชือกนะได้มัดเชือกแล้ว
ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชน
นี่ เราทำการตัดแล้ว
รวมใจกันทุกคน
หักลงมาแล้วนั่นนั่นนะจ๊ะ
สิบเก้า
ไม้จามจุรีจะเป็นไม้ที่ เป็นเนื้ออ่อนนะ สามารถหักง่าย พอฟันเลื่อยนะฟันเลื่อยเข้าไปในกิ่งไม้ ได้ครึ่งเดียวนะกิ่งไม้ก็หักลงมา และขาดนะหักและขาดไม่เหมือนต้นไม้ที่มีเนื้อแข็งแล้วก็มีเปลือกที่เหนียว นี่คือต้นจามจุรี ต้นไม้ ที่มีเนื้อไม้ที่สวยงามแม้เนื้อไม้จะอ่อน แต่ลายของเนื้อไม้ได้สวยมาก ได้เอามาทำเฟอร์นิเจอร์นะเป็น ไม้ที่ มีคนนิยม นำมาทำเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ นะ ลายไม้จะสวยมากเลยนั่นๆนะจ๊ะ เจ้าหน้าที่ด้านล่างทำการหั่นกิ่งไม้ เพื่อสะดวกในการขนย้าย หั่นให้เป็น ตัดให้เป็นท่อนสั้นๆนะ และเจ้าหน้าที่ที่ตัดจาก ต้นไม้ ก็กลับขึ้นไปทำงานนะไปตัดกิ่งไม้ทางด้านบน นี่เป็นกิ่งที่สูงที่สุด ของต้นจามจุรีต้นนี้ เจ้าหน้าที่จะขึ้นไปแล้วก็นำเชือกนะ จะมีเชือกใช่ไหม ที่ห้อยอยู่นั่นคือเชือกที่ใช้ มัดกิ่งไม้ ขณะที่ต้องตัดกิ่งไม้ ในสถานที่ที่มี บ้านเรือนประชาชน เพื่อไม่ให้กิ่งไม้ ได้ไปตก ใส่บ้านเรือนประชาชนทำให้เกิดความเสียหาย แก่บ้านเรือนประชาชนหรือจะเป็น ทรัพย์สมบัติของประชาชนนะกิ่งไม้จะไม่หล่นไปใส่เจ้าหน้าที่จะมีการ safety ด้วยการใช้เชือก
อยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา
เชือกที่
พวกเราขออยู่บ้านเพื่อหมอ
สามารถรับน้ำหนักกิ่งไม้นี้ได้
เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ ล้างมือก่อนกินร้อนช้อนเรา หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า เตือนตัวเราเตือนกันทำข่าวชาวไทยทั่วทุก
เสียงเครื่องยนต์นะ ด้านบนได้ดังขึ้นแล้ว แสดงว่ามีการ ตัดกิ่ง ของจามจุรีนะครับนี้มีการตัดกิ่งของจามจุรี
หน้ากากผ้าไม่น่า
กิ่งนี้จะใหญ่
ใช้ชีวิต
นะ เริ่มหักลงมาแล้ว
ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะ ต้องเศร้า กระทรวงสาธารณสุขอยากให้ชาวไทยไร้ทุกข์รีบลุกช่วยพี่น้องเรา
นี่ครับ ด้วยความชำนาญของ
สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิดสิบเก้า
ทีมเทศบาล ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ
โรคโรคตกโรคซาโรคอหิวาก็ผ่านมาแล้ว
ทำงาน มามากก็มีความชำนาญ
ชาวไทยทั้งประเท
ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การตัดต้นไม้
ศ ทุกเขต
ไม่ทราบว่ามีการสอนนะ
ใจแจ้งเหตุ
จากทางเทศบาลหรือเปล่า
ปลอดโควิดสิบเก้า
แต่ คาดเดาว่าน่าจะมีการสอนนะ วิธีการตัด
ผู้ใหญ่กำนันรวมกันตรวจช่วยเรา
จากกองพันทหารช่าง
การร่วมมือร่วมใจ
น่าจะมีการมาสอนวิธีการตัดวิธีการนำกิ่งไม้ลงมาวิธีการ
ให้ปลอดภัยทุก
ทำยังไงไม่ให้กิ่งไม้หล่นมาใส่
พี่น้อง
ทรัพย์สมบัติของ
ร่วมใจกัน
ประชาชนได้
สู้โควิด
ในแต่ละสถานที่ที่มี สถานที่คับแคบ แต่จำเป็นที่จะต้องตัดกิ่งไม้ออก เพื่อป้องกัน อุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะหากมีฝนตกลมแรง นะกิ่งไม้ก็จะหัก หล่นลงทับบ้านเรือนและสิ่งของของพี่น้องประชาชนได้
โควิดสิบเก้า
เทศบาลในแต่ละเขต ก็จะต้องดูแลนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศทั่วๆไป จะมีการ ป้องกัน จะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลนะ ได้ออกมาตัดกิ่งไม้ ตามถนนหนทางที่ คาดว่าจะเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนได้นะนะนะจ๊ะ ยังมีอีกเยอะที่จะต้องตัด ได้คุยกับหัวหน้าหัวหน้าบอกว่าวันนี้คงจะตัดไม่เสร็จ ก็จะต้องตัดทางด้านของโรงเรียนคลองมหาวงศ์นะ ทางด้านโน้นนะที่เป็นตึก ชั้นๆอยู่นะที่เป็นตึกสีครีมเป็นชั้นอยู่นั้น นั่นคือโรงเรียนคลองมหาวงศ์ เจ้าหน้าที่จะต้องไปตัดกิ่งไม้ทางด้านฝั่งโน้นด้วย แล้วก็ช่วยกันส่งกำลังใจ นะช่วยกันให้กำลังใจกับทีมงานเทศบาลของแต่ละเขต เวลาเขาไปทำงานดูแลพี่น้องประชาชนนะก็นำน้ำดื่ม หรือ ทักทายให้กำลังใจกัน นะนะนะจ๊ะ วันนี้มาสังเกตการณ์ โดยการทำงานของเทศบาลตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ นะนะนะจ๊ะ สุดยอดอย่างนี้ต้องชื่นชมและให้กำลังใจ ได้นำน้ำดื่มไปมอบให้กับเทศบาลนะได้ดื่มน้ำดื่ม ก็ชื่นชมแล้วนะแล้วก็ให้
หมออยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา
ให้คำชมกับเทศบาลไปแล้ว ต้องให้กำลังใจกันนะ
พวกเราพยาบาลเพื่อหมอ
นะนะนะจ๊ะ
เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ
เห็นคนทำดีต้องให้กำลังใจกัน
ล้างมือก่อนทุกครั้งช้อนเบา หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า เตือนเบาๆเตือนกันทันข่าวชาวไทยทั่วทุกทิศเรื่องโควิด
กิ่งนี้เป็นกิ่งใหญ่
สิบเก้า
ใหญ่กว่าที่ตัดมา
โรคร้ายเป็นภัยที่น่ากลัว
ทั้งหมด แต่ยังมีนะยังมีใหญ่กว่านี้อีก
ป้องกันตัวให้ดีๆพวกเรา หน้ากากผ้าหรือใบหน้ายันข่าว
ก็เดี๋ยวรอติดตามชม นะติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะนะนะจ๊ะ
อย่าใช้ชีวิตประมาท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า กระทรวงสาธารณสุขอยากให้ชาวไทยไร้ทุกข์รีบลุกช่วยพี่น้องเรา สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิด สิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคซา
ได้ชมตัดกิ่งเล็กๆกันไปแล้ว
โรคอหิวาก็ผ่านมาแล้วเรา
อันนี้อยากจะให้ชม
รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศ
กิ่งใหญ่ๆจากฝีมือของ
อตตรสนทุกเขต
เทศบาล ตำบล
จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิดสิบเก้า
บางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ นั่นนะนะจ๊ะ
คุณหมอทหารตำรวจ ผู้ใหญ่กำนันรวมกันตรวจช่วยเรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า
นี่มือ ช่างเครื่องยนต์ เลื่อยยนต์ ภาคพื้นดิน
สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิดสิบเก้า
ด้านบนตัดส่งลงมาด้านล่างก็หั่น นะ ตัด ให้เป็น
ไข้หวัดนกโรคตรงโรคตา
ท่อนสั้นๆเพื่อสะดวก
โรคอหิวาก็ผ่านมาแล้วเรา
ในการขนย้าย นั่นเองนั่นนั่นนะจ๊ะ
รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศอตตรสนทุกเขต
เลื่อยยนต์น้ำมันจะหมดครับเติมน้ำมันก่อน
จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิด สิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ
วันนี้เป็น
ผู้ใหญ่กำนันรวมกันตรวจช่วยเรา
น้ำมันอะไรครับ หล่อโซ่ อ๋อน้ำมันหล่อโซ่นะพร้อมทั้งเติมน้ำมันเบนซินด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา
น้ำมันหล่อโซ่และน้ำมันเบนซินนะต้องเติมสองอย่างเลย
อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล
โซ่ต้องมีการหล่อลื่นด้วย
ขอฝากพี่น้องประชาชน
นี่จัดการเลยครับ
ร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก
ตัดอย่างชำนาญและ ได้สอบถามแล้วมีการ ต้องแทง ฟันเลื่อยนะต้องแทง ผล นะแต่ว่าภาษาช่างจะบอกว่าแทง ฟันเลื่อยรับรับคม รับคมฟันเลื่อย คือการตัดอย่างชำนาญนะ แสดงถึงการทำงานมานาน และ มีความเชี่ยวเชี่ยวชาญ ทางด้านเลื่อยยนต์ จะทำการตัดกิ่งเล็กๆก่อน จนไปถึงกิ่งใหญ่ๆจากชิ้นเล็กไปถึง ชิ้นใหญ่ ครับด้านบนครับมีการตัดกิ่ง
ที่โรงพยาบาลเพื่อเรา
เป็นกิ่งที่ใหญ่ขึ้น
พวกเราขอที่บ้านเชื่อหมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ ล้างมือก่อนพี่น้องของเรา หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า
นี่ครับวิธีการตัด
เตือนตัวเราเตือนกันทันข่าวชาวไทยทั่วทุกทิศเตรียมตัว
ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ ไม่ค่อยได้มาเห็นการตัดกิ่งไม้
ติดตาม โรคร้ายเป็นภัยที่น่ากลัว
และเป็นกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่
ป้องกันตัวให้ดีๆพวกเรา
แต่นี้ก็เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั้นนั้นนะจ๊ะ
หน้ากากผ้าดูแต่หน้าอย่าพา อย่าใช้ชีวิตประมาท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า
นี่คือความชำนาญ
กระทรวงสาธารณสุขอยากให้ชาวไทย
จากเกาะ กองงานของเทศบาล
ทุกเรียนรู้เพื่อพี่น้องเรา
ตำบล บางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ
สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิดสิบเก้า
นะนะนะจ๊ะ
ไข้หวัดนกโรคลมโรคซาโรคอหิวาก็ผ่านมาแล้วเรา
ตัดเสร็จแล้ว ก็ต้องนำมาลง ในพื้นที่
รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศ
ที่มีที่ว่าง พื้นที่ว่างน้อยนะครับไม่ไม่มี
อต รสน ทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิดสิบเกา
พื้นที่ที่จะลงก็ต้องอย่างเงี้ยตัดแล้วก็หมุนกลับมาลงที่เดิม เป็นที่ว่างที่เดีย้ว
คุณหมอทหารตำรวจ
ที่จะนำกิ่งไม้มาลงได้ตรงนี้จะเป็นการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะเชื้อเพลิงของ
ผู้ใหญ่กำนันรวมกันตัวช่วยเรา
รถเทศบาล
ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ
นะจะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็คือน้ำมันนั่นเอง แล้วก็สิ้นเปลืองเวลา
ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล
ถ้ามีพื้นที่ มาก
ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคนสู้โควิดสิบเก้า
รอบๆของต้นไม้นะก็ จะทำการตัดและปล่อยหล่นลงมาเลย ตัดขาดแล้วปล่อยหล่นลงมาเลย ก็จะ รวดเร็วกว่านี้นะไม่ต้องกินเวลาไม่ต้องใช้เวลามากนั้นนั้นนะจ๊ะ จากการสอบถามและพูดคุยจาก หัวหน้าที่มาคุมงาน
สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิดสิบเก้า
นะนะนะจ๊ะ
ไข้หวัดนกโรคฝนโรคตาโรคติดเชื้อระบาดมาแล้วเรา รวมกำลังชาวไทยทั้งประเทศอตรสนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิดสิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจคุณผู้ใหญ่ทหารร่วมกันตรวจช่วยเรา ต้องพร้อมการร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชน
โอ้แข็งแรงน่าดูเลย
ร่วมมือกันทุกคน
แข็งแรงมากเลย
สู้โควิดสิบเก้า
เด็กๆนักเรียน เด็กนักเรียนโรงเรียนคลองมหาวงศ์ มารับชมการตัดกิ่งไม้ ของเทศบาลตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการกันด้วยนั้นนั้นนะจ๊ะ สงกรานต์เองสงกรานต์เอง
หมออยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา พวกเราขออยู่บ้านเพื่อหมอ
หลานสงกรานต์
เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ
เป็นเด็กนักเรียนอยู่โรงเรียนคลองมหาวงศ์ ตะโกนทักทายสวัสด
ล้างมือก่อนกินร้อนีช้อนเรา
สงกรานต์เองสงกรานต์เอง
หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า เตือนตัวเราเตือนกันทันข่าวชาวไทยทั่วทุกทิศกลัวโควิดสิบเก้า โรคร้ายเป็นภัยที่น่ากลัวป้องกันตัวให้ดีๆพวกเรา หน้ากากผ้าหรือใส่หน้าอย่าขาดอย่าใช้ชีวิตประมาท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า
เลื่อยยนต์มีความคมมาก
กระทรวงสาธารณสุขขอชาวไทยเราทุกรีบลุกเถิดพี่น้องเรา
การตัดต้องมีวางแผนการตัด ตัดแล้วกิ่งไม้
สู้สู้กันนะชาวไทย
จะลงไปชิดกับพื้นถนนหรือไม่ถ้าพื้น
ไปได้
ถ้ากิ่งไม้ไปชิดกับพื้นถนนต้องระวังไม่ให้
โรคโรค
เลื่อยนะ ไม่ใช้เลื่อยโดนนะใช้เท้า ยกกิ่งไม้ เพื่อป้องกันเลื่อยไปโดนพื้นถนน
สนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิด
ประหยัดเวลามาก
สิบเก้า
แต่การทำงานครับสะดวกสบายก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย
ตำรวจ
และ
เรา
และพร้อม
ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ
จะประหยัดเวลา และประหยัดแรงของคนที่ทำงานด้วยนะนะนะจ๊ะ
ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล
ขณะนี้ด้านบน
ขอ
ได้ตัดกิ่งไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะนะนะจ๊ะ
พี่น้องประชาชน ร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า
จะกิ่งไม้สูง ใหญ่ขนาดไหน เขาก็ตัดได้นะนะนะจ๊ะ
สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิด สิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคตาโรคอาชีวะก็ผ่านมาแล้วเรา
เด็กนักเรียนและคุณครู
รวมพลังชาวไทยทั้งประเท
ก็มาชมการตัดกิ่งไม้
ศ อตรสนทุกเขต
จากกิ่งเล็ก
จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิด
ๆเริ่ม กิ่งใหญ่มากขึ้น
สิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะตัด
ผู้ใหญ่กำนันรวมทั้ง
ต้นจามจุรีต้นใหญ่ต้นนี้
เรา
ตัดไปแค่ไหน
ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ
ขณะนี้อยู่ระดับนี้แล้วนะนะนะจ๊ะ
ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า